Your Memory วันนี้ในความทรงจำครับ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะฮะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่วงการบันเทิงไทยและบันเทิงต่างประเทศต้องสูญเสียบุคคลสำคัญไปครับ
วงการบันเทิงไทยต้องพบกับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในวันนี้เมื่อ แปด ปีที่แล้ว จากการจากไปของนักร้องนักแสดงอาวุโส ทนงศักดิ์ ภักดีเทวา ที่มีอาการน้ำท่วมปอดและไตวาย เสียชีวิตในวัย เจ็ดสิบสอง ปี หลังนอนป่วยเป็นเจ้าชายนิทรามานานถึง หก ปี เพราะเส้นเลือดในสมองแตก ทนงศักดิ์ ภักดีเทวาเป็นที่รู้จักในฐานะนักร้องเพลงลูกกรุง ที่มีเสียงทุ้มนุ่มเป็นเอกลักษณ์ มีเพลงประจำตัว เช่น ไม่รักไม่ว่า ยามช่างและเดือนต่ำดาวตก และเคยได้รับรางวัลแผ่นเสียงทองคำพระราชทานถึง สาม ครั้งค่ะ วันนี้เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว คือวันที่วงการวรรณกรรมต้องสูญเสียนักเขียนผู้เป็นตำนาน โรอัลด์ ดาห์ลด้วยวัย เจ็ดสิบสี่ ปี โรอัลสร้างสรรค์งานเขียนได้ทุกรูปแบบทั้งนิยาย เรื่องสั้น บทกวี ไปจนถึงบทภาพยนตร์ แต่ผลงานที่ทำให้เขาเป็นที่จดจำคือวรรณกรรมสำหรับเด็ก อย่าง Charlie and the Chocolate Factory และ James and the Giant Peach จนได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในนักเขียนวรรณกรรมเด็กที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบ เลยทีเดียวค่ะ